พี่มาร์ทพามาเที่ยว
ที่ไหนเอ่ย วันนี้วันพระวันดีเราจะมาเที่ยวทำบุญที่ วัดหลวงพ่อดำใช่ไหม
นะครับ
วัดสระทะเลแก้ว ที่ไหนตำบลไพศาลี ใช่ไหม
นะครับ
ใช่ครับครับ วัดนี้มีคนมาทำบุญเยอะนะคะแต่วันนี้เป็นวันหยุดคนเลยน้อยหน่อยอ่ะฮัลโหลมีคนอยากฮัลโหล
พี่มาร์ท พามาเที่ยว
ที่ไหนเอ่ย วันนี้วันพระวันดีเราจะมาเที่ยวทำบุญที่ วัดหลวงพ่อดำใช่ไหม
นะครับ
วัดสระทะเลแก้ว ที่ไหนตำบลไพศาลี ใช่ไหม
นะครับ
ใช่ครับ ครับ วัดนี้มีคนมาทำบุญเยอะนะคะแต่วันนี้เป็นวันหยุดคนเลยน้อยหน่อยอ่ะฮัลโหลมีคนอยากฮัลโหล มาทำอะไรคะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำบุญกันนะคะแต่จะมี ไม่ใช่อาหารปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะน้าก้อยกำลัง
โอ้สวยมากเลยมาทำอะไรคะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำบุญกันนะคะแต่จะมี ไม่ใช่อาหารปลาด้วยนะคะ นี่ค่ะน้าก้อยกำลัง
โอ้สวยมากเลย เราไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ ไปไหว้หลวงพ่อดำกัน ไปไหน นี้นะคะวิว รอบๆวัดอันนี้โบสถ์นะคะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องการแก้บนนะคะ คนจะบนกันแล้วก็จะมาแก้บนด้วยการรำวงนะคะ รอบโบสถ์หลวงพ่อนะคะ นี่วิวรอบๆวัดนะคะมีที่จอดเยอะแยะไปหมดเลย มีร่มมีศาลา นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
1 2 3
มาไหว้พระใช้ธูปกี่ดอกคะ
ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆเพราะขี้ใส่หัว
อ๋อน้องขี้ใส่หัวมีอย่างที่ไหน อ่ะน้องมิวขา ไหนใช้ธูปกี่ดอก
นี่ค่ะ3 ดอก ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ดอกไม้นะคะไว้ห้อยค่ะ
อืม ยิ้มหน่อย
ตรงนี้ค่ะ นี่เอาไว้
ยิ้มก่อน
อันนี้ทองนะคะเอาไว้แปะตัวพระค่ะ
ทองแปะองค์ พูดว่าไงนะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เดินวนรอบนอกก่อนนะ
นี่ก็จะมีช้างตัวใหญ่เลยค่ะ
ช้าง ไหนใครลอดท้องช้างนะ เขาบอกจะอายุยืนนะ รอดนะ รอดเดินทะลุไปเลยลูก เดินทะลุไปเลย ปึ๊บ เก่งมาก อ่ะวนมางี้ วนกลับมา ไป มาเลย
ข้างในวัดนะคะ
มีช้างสอง
รอด
มางี้เลย คัดกรอง คัดกรอง มามีมางี้มา มามีมางี้ลูกอ่ะ ลมเย็นมากเลย นะบรรยากาศเย็นมากเลย
นะคะก็ยังมีด้วยค่ะเอาไว้ทำอย่างนี้ค่ะ
ทำอะไรคะ
ให้มันหล่นนะคะ
เขาเรียกอะไร
นี่ค่ะเอาไว้
CMC
ซีค่ะ
CMC มาแม่ช่วยถือ
เซียมซีค่ะ เนี่ยไหมคะพี่มาเขาวิ่งมาแล้วอยากแบบ
เอาของวางก่อนลูก เอา CMC วางก่อน
นี่นะคะเซียมซีเอาไว้ทำนี้ค่ะ จะทำให้ดูค่ะ ไปตรงนั้นดีกว่า
บรรยากาศภายในโบสถ์นะคะ เย็นดีมากเลย
นี่ค่ะ
ได้เลขอะไรคะ ได้เลขอะไร26เหรอ ใช่ไหม
โอ้ยเอาเอา
อ่ะเก็บ
นี่นะคะเอาไว้ทาง
โน่นนะคะมีที่นี่ที่ตีนู่นที่ตีอยู่นู้น นี่ไงที่ตีเนี่ย เนี่ยที่ตีเนี่ย
หนักเลย
เอามาลองตี เบาๆไม่ต้องแรงมากนะลูก จับด้ามจับดีๆเลย
ทำไมมันทองไม่ได้
เดี๋ยวร่วง อู้ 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 ยอด
ค่ะ ตรงนี้ก็ออกได้นะคะ
น้องมิวมานี่ค่ะ ไปน้องมิวไปไหว้พระได้แล้วไป ไปไหว้พระ ขออะไรครับสมาร์ท น้องมิวขออะไรคะ มาร์ทไม่เหยียบครับ ไม่เหยียบไม่ปีนขึ้นไป น้องมิวขออะไรคะ
ไม่ขอค่ะ ไม่อยากขอ
ไม่ขอให้ตัวเองเรียนเก่งๆเหรอคะ
พ่อจะแบบนั้นใช่ไหมมิว
ไม่ขออย่างในรถที่พูดอะบอกขอให้แม่รวยๆไง
ขอให้แม่เลย
ขอให้หนูเรียนเก่งๆไง
เขาเรียกว่า พ่อดำ
ใช่เขาเรียกท่านว่าท่านหลวงพ่อดำอยู่ไปไหน นั่งรอที่เก้าอี้นะ นะเก้าอี้ที่มีร่มนะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ขอหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวยืนถ่ายกลางเนี่ยเดี๋ยวรอของกล้วยเสร็จก่อน อู้ โอ้โห เฮ้ เสร็จยัง อ๋อเขาจะหยอดอีกตู้นึงอะ โอ้โหน้องมิวดีๆน้องมิว มาร์ทรอดแล้วมิวรอดแล้ว ไม่หรอ รอดยัง
ไม่รอด
ปลาเดี๋ยวมาโอ้เยอะเหมือนกันเนาะ โอ้ อย่าปีนค่ะอย่าปีนให้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวร่วงเนี่ยเดี๋ยวเหล็กร่วงลงไปไม่เอาเดี๋ยวร่วงนะยืนเงี้ยมือลอดเข้าไปดิ เดี๋ยวตกลงไปค่ะ เอาเลยเร็วๆปลารอ อุ้ย <laughs> มาไปไหนมาดิ เอ้ยโยน ไม่ต้องโดดไปตามปลาหนูแค่โยนมันก็มากินกันเยอะแยะเลย อ่ะตรงนี้ก็ได้ให้ตรงนี้แหละ เออล่มดิ
ไม่เห็นตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อาที่โยนให้ดิโหมีปลาหลายอย่างเลย ถือดีๆระวังร่วงทั้งถุงนะคะ เอออยู่ดีๆนะ อย่านั่นลงไปนะ เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวตกลงไป
เนี่ยตรงนี้เลย
ระวังร่วงอ่ะโยนลง
ดูให้ดีด้วย
อ่ะเออเปื้อน
ค่ะดูมือเปื้อนเลย
อ่ะก็เทเลยเทเลยทีเดียวสิไม่ต้องเดี๋ยวไปล้างมืออีก เดี๋ยวไปล้างมือด้วย
ให้มาดิ ซื้อเพราะว่ามันเพื่อแบ่งกัน
ของมาร์ทไม่ได้แบ่งใครเลยนะ
ค่ะ
มาร์ทเดี๋ยวร่วงอย่าก้มลงไปมาก ยืนดูเฉยๆ
มาจะให้ยังไงอ่ะ
เทเลยลูกมิวจะได้ไปเร็วๆลูก
ไม่เอา
ของมาร์ทให้หมดไปแล้วห่อหนึ่งนะเหลือของน้องมิวเนี่ย
เฮ้ยดูตัวนั้นดิเบลแล้วก็ตัวนั้นตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหปล่อยมือสิโอ้ไม่คิด
มิว
ไม่พูดดูข้างล่างคือตัวอะไรอ่ะ
ว่าจะปล่อยเลย
ปลา
ปลาอะไร
นี่ปลาตะเพียนมั้ง
น่าจะปลาหมอยักษ์สิ
ตะเพียนเนี่ยตัวเนี้ยแล้วนี่ปลาหมอ
ทำไมตัวนี้มันมีหนวดตรงเนี้ยสองข้างมันชื่ออะไร
อันนั้นปลาดุก
ปลาตะเพียนไม่ได้กินกินเลยมันจะให้มันไหมฮะมันไม่ได้ เพราะปลาดุกแยกกินกันหมดเลย ทำไมปลาดุกวันนี้เยอะจัง
ไปที่เดี๋ยวไปล้างมือไปไปกันเถอะเอาน้องมิวเทเลยลูกไป
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ.
อันนี้ที่วัดหลวงพ่อดำนะคะ ด้านหลังก็มีห้องน้ำให้บริการนะคะ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย สามารถขับรถวนมาจอดตรงด้านหลังได้นะคะ แล้วก็น่าจะอ้อมออกทางด้านข้างนี้ได้
เดี๋ยวสำหรับเทปนี้น้องมิวสิก ช่องสตอรี่ทีวี ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าใครชอบ
ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ